ได้นำเงินนั้นไปช่วยเหลือคนอื่น ช่วยพัฒนาประเทศ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้น เป็นพลังบวกซึ่งส่งต่อให้กันน่ะทำให้ก้าวแรกไม่ยากเย็นเกินไปที่จะเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ ปัจจุบันพี่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ วันหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสัมมนากับอาจารย์ฟูจิ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆ ที่ตัวเองได้รับจากการสัมมนานี้ มีเงินเพิ่มขึ้นจะได้นำเงินนั้นไปช่วยเหลือคนอื่น ช่วยพัฒนาประเทศ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้น เป็นพลังบวกซึ่งส่งต่อให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน อาจารย์พยายามจะย่อยความรู้ของอาจารย์ที่มีอยู่ เพื่อให้พวกเราเข้าใจง่าย จดจำได้ และพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้จริง ทำให้เรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจมากมายค่ะ นอกจากพลังบวก แนวความคิดทางธุรกิจดีๆแล้ว อาจารย์ก็ยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายด้านในหลายด้านด้วยกัน ที่อาจารย์เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราทราบในคลาส แล้วนอกจากนั้นแล้วอาจารย์ก็ยังเป็นคนที่ผลักดันให้พวกเราเนี่ยได้ลงมือทำธุรกิจจริงๆ ได้ออก Product ที่เป็นของเราเอง ร่วมกับเพื่อนในคลาส มันเป็นก้าวเล็กๆ ก้าวแรกของพวกเรา เราร่วมการประชุมและตกผลึกทางความคิด ได้ขายสินค้าในตลาด ได้เห็นปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านการผลิต สินค้าและการตลาด ทุกคนได้ศึกษาและลงมือทำกันอย่างจริงจังค่ะ พวกเรามี connection ที่ดี พวกเราก็ช่วยเหลือกัน ซึ่ง connection นี้เป็นสิ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจนะคะ แล้วมันก็เป็นก้าวแรก ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการมี connection นั้นน่ะทำให้ก้าวแรกไม่ยากเย็นเกินไปที่จะเกิดขึ้น นอกจากการร่วมกันทำงานแล้ว ระหว่างการทำงานนั้นเอง อาจารย์ซึ่งเป็นโค้ชให้กับเรา เป็นโค้ชที่เป็นนักธุรกิจตัวจริง ให้คำปรึกษาเข้าร่วมการประชุมและให้ข้อคิด ชี้แนะในการทำงานให้กับพวกเราโดยตลอด ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฟูจิที่ทุ่มเทให้กับพวกเราทุกคน และมีความปรารถนาดีต่อคนไทยและประเทศไทยค่ะ ขอบคุณนะคะ